สองทุ่มวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีนะก็ผ่านกันไปหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปหน้าตาชั่งให้ได้ทราบกันนะครับสำหรับมวยรักมวยชอบแล้วก็น้ำหนักนะครับที่ได้มาสอบกันไปในแต่ละคู่นะครับผมอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้คู่แรกตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงนะครับทางปลายทีวีแล้วก็เข้าสู่ช่วงช่องแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ดตั้งแต่คู่ที่สองเป็นต้นไปในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับผมก็มาติดตามกันได้ทั้งทางหน้าจอแล้วก็ทางที่เวทีนะครับผมกองทัพอากาศทูปะเตมีย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนมวยรักมวยชอบนะครับไปว่ากันเลยตั้งแต่คู่แรกนะครับซีอุยเซียนหนุ่มกระยานนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เจอกับเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าคู่นี้น้ำหนักมาผ่านสบายทั้งคู่นะครับผมเหล็กเพชรตอนสอบก็มาเกินไปจุดหนึ่งจุดสองนะก็ไปวิ่งผ่านมาเรียบร้อยสบายส่วนซีอุยนี่ก็มาขาดเลยขาดไปประมาณจุดแปดนะครับผมคู่นี้รูปร่างจะอยู่ที่เหล็กเพชรนะส่วนทางด้านซีอุยนะครับผมก็ได้ในเรื่องของลูกหนักลูกแรงนะเตะขาต่อยหมัดนะครับผมคู่นี้ก็อยู่ที่สภาพร่างกายเลยว่าใครจะมาดีกว่ากันเหล็กเพชรก็แพ้น็อกมาส่วนซีอุยเนี่ยก็เขาบอกว่าเคยแพ้น็อกเหล็กเพชรมาอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ยังไงต้นๆผมว่าน่าเชียร์ที่ซีอุยไว้ก่อนละกันนะครับต้นๆมีลูกเตะขาต่อยหมัดมีลูกน่ากลัวส่วนด้านเหล็กเพชรเนี่ยพอโดนเยอะๆอาจจะมีหล่นมียอมไปเองก็ได้ส่วนคู่ที่สองครับเด่นหลายแก้วศิษย์นายกดำนะครับร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เจอกับเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนนะครับผมคู่นี้นี่เปรมพยัคฆ์นี่มาเข้าเวรแทนนะครับแทนเพื่อนเจ้าสาวหน้านะครับผมส่วนทางด้านเด่นหลายแก้วเป็นมวยในรายการนะครับคู่นี้น้ำหนักก็เลยมาไปปล่อยนิดนึงเพราะว่าเด่นหลายแก้วน้ำหนักมาเก้าสิบเก้ากว่าเองนะก็ต่อให้เปรมพยัคฆ์ไปถึงเกือบสองปอนด์เลยนะแต่ในเรื่องของลูกหนักลูกแรงแรงปะทะเนี่ยถ้ากินมาเต็มๆอิ่มๆเนี่ยยังไงเด่นหลายแก้วมันหนักกว่าอยู่แล้วส่วนเปรมพยัคฆ์เนี่ยยังชกเต็มที่แค่สี่สิบสองกิโลกรัมนั้นเองยังไงผมว่าต้นๆก็น่าเข้าไปที่เด่นหลายแก้วก่อนละกันนะครับซื้อลูกหนักลูกแรงลูกบูลูกสู้แล้วก็หัวจิตหัวใจของวัยหนุ่มวัยเก๋านะครับผมก็ดูแล้วน้องอาจจะแดทนแรงปะทะไม่ไหวก็ได้ส่วนคู่ที่สามนะครับสลาตันโตโยต้าระยองนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ต่อสองปอนด์ให้กับวันชนะโบเมืองพานหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์คู่นี้นี่โอ้โหเก๋าเก่ากึกเลยวันชนะเนี่ยได้รูปร่างสูงยาวนะแถมได้น้ำหนักสองปอนด์อีกก็เจอกับสลาตันนะครับที่หนึ่งร้อยสามสิบหกที่เขาคุมมาที่เดียวเองคู่นี้เนี่ยโอ้โหทั้งแรงปะทะทั้งรูปร่างโอ้แล้วก็ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายผมว่าวันชนะเนี่ยได้เคลื่อนไหวมาเยอะกว่านะหลังจากที่ผมได้สัมภาษณ์มาวันชนะนี่ได้เคลื่อนไหวที่ภูธรเนี่ยก็เกือบเกือบสิบไฟเลยในปีนี้ส่วนทางด้านสลาตันเนี่ยสองสามไฟต์เท่านั้นเองนะก็ล่าสุดไปชกกับเพชรสีคิ้วมาก็แบบปล่อยๆด้วยไม่ได้ทำน้ำหนักอ่ะคู่นี้ยังไงผมก็ยังชอบที่ความใหญ่ของวันชนะนะครับต้นๆอาจจะเสียวหน่อยแต่ปลายๆผมมองว่าวันชนะเนี่ยถ้าล็อกคอได้จับในได้ผมว่าน่าจะน่ากลัวเลยเพราะว่าความใหญ่ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เรื่องของแรงปะทะด้วยส่วนคู่เอกนะครับเหนือเพชรเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์เจอกับคุณหารดับทิศบางรักนะครับผมคู่นี้น้ำหนักก็มาผ่าสบายทั้งคู่นะครับก็มาขาดกันแค่ละจุดหนึ่งจุดสองนะครับไม่มีปัญหาคุณหารนะครับก็ข้ามศึกข้ามฝั่งมานะครับผมมาชกที่นี่ก็ ไม่แทบจะไม่เคยได้ชกกลางวันเลยก็เคยชกแค่ตอนเด็กส่วนทางด้านเหนือธรณีนี่ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะชกมาตลอดแถมชกมาที่นี่เจ็ดไฟต์ยังไม่แพ้ใครแหมมันก็สวนไม่ลงจริงๆนะก็หน้าตาไปที่เหนือธรณีนะครับทั้งฟอร์มทั้งบรรยากาศแล้วก็ทั้งเรื่องของหัวจิตหัวใจนะยังไงเหนือธรณีก็ยังดูดีกว่านะครับก็น่าเข้าไปที่เหนือธรณีน่าจะมีลุ้นชนะไฟที่แปดในเวทีนี้ก็เป็นได้นะครับฝากไว้สี่คู่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ตั้งแต่คู่แรกก็ชอบซีอุยแล้วก็เรียนหลายแก้ววันชนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเหนือธรณีนะครับผมนี่ก็เป็นโบรักมาชอบที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ YouTube Muaythai สองพัน ด้วยส่วนเพจ Facebook Muaythai สองพัน นะครับก็จะอัพผลงานแข่งขันให้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ไปดูรูปภาพกันได้ไปดูว่าผลการชกใครไปยังไงกันบ้างนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยไปคอมเมนต์นะครับผมในแต่ละคู่เนี่ยก็มีคนมาพูดคุยกันแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กันหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ